ได้เป็นเอฟเฟกต์มาแทนนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ แตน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 อ่าได้เป็น ลูกแก้วนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันอ่ะหมุนไป จะได้เป็นอะไรนะ อ่าได้อีโมจินะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคือช่วงแรกๆเนี่ยจะออกอีโมจินะคะ ทุกคนมาดูราคาคูปองตรงนี้นะคะ จะมีหนึ่ง หก เก้า สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า นะคะ ก็คือ มันจะการันตีใน สองเก้าเก้า นะคะ ถ้า ใครที่แบบอยากรู้ว่าแบบเอ้ยไม่อยากเสี่ยงราคาคูปองเท่าไหร่ก็มันจะสุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า ตรงนี้นะคะ ราคาคูปองนะ อ่าแล้วก็ครั้งถัดไปก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ก็คือจะเหมากระดานแล้วนะคะทุกคนอ่ะ สำหรับราคาเหมากระดานนะคะหนึ่ง skin นะคะจะอยู่ที่ สองเก้าเก้า นะคะสอง skin จะอยู่ที่ ห้าสี่เก้า นะคะ และสาม skin จะอยู่ที่ แปดเก้าเก้า เราแนะนำว่าสำหรับ